อืมมันหยังน้อนี่ หึ เว้ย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 
เอาเอาเอา โอ้ย ตื่นห่างเจ้าของ มาสิแกะให้เบิ่ง
มันคือเป็นน้ำหนามกินได้บ่นี่
กินบ่ได้เห็นบ่แม่นแนวกิน
ไหนเบิ่งก่อนเบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
เอาเอาเบิ่งเบิ่งดมเบิ่ง ดมเบิ่ง
อืมอืม
อย่าไปกัดแม่นล่ะ
อืมอืม อืมอืมเอ๊ะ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 อืมอืมเอ๊ะ
เอ๊ะ โอ้ยเนาะ ยังมากัดแท้เดี๋ยวนี้มันบ่แม่นืแนวกินจังวะ
อ ม เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เอาเอา
อืมอืมอืมเอ๊ะอืม
เอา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 เข้าไปเอา
อืมอืมเอ้ยบ่แซ่บเว้ย
โอ้ ก็ยังว่ามันกินบ่ได้ นี่นี่เขาเอาไว้ถูจังซี่เออจังซั่นละ
เออเออเออ เอ้ย
อ่า
บ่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 เอา
นี่แหมถูหลังสิแหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยบ่เอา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 บ่เฮ็ดบ่เฮ็ด
เอาไหมเบิ่งนี่
เอ้ยบ่บ่นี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 ่เอ้ย
น่าจังซี้เออ
โอ้ยบ่เฮ็ดโอ้ยโอ้ย
จังซี้ เวลานั้นสิบ่ต้องมาให้ผู้อื่นเกาหลังให้ไปถูเอาสิติดไว้นำเสาเด้อ
บ่ไปป๊อบบ่เคยให้ผู้ใดเกาหลังให้เด้อเอ้ยเอ้ยเอาออกไปเอ้ยเกาเองทุกเที่ยนั่นแหละหาว่าอะไร
ถูถูถูแบบนี้เอาหลังไปถูเอาเข้าใจบ่
บ่ดอกบ่เฮ็ด
เอา เอาเอาเข้าไปเอาเข้าไปยังบ่แล้วอีกโอ้ยจะแม่นมักกัดให้ สิกัดไปเพื่อหยังล่ะวะ โอ้ยเบิ่งเบิ่งโอ้ยแมวเอ้ยเนาะ
เออเออเออมีหยังอีก
วัดความสูงแป๊บนึง
โอ้ยปล่อยปล่อยแน่
อ่ะมึงนี่ละได้ที่แล้วบัดนี้นี่ ติดตั้งเข้าไปครับทุกคนมาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไง
ยังบ่แล้วอีกอยู่ติเดี๋ยวนี้เอ้ยกุกกักกุกกักกุกกักตะโดนๆพุ่นแหมเอ้ยตกลงเฮ็ดเป็นบ่เดี๋ยวนี้
มานี้
โอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่ามาจับเอ้ยเออโอ้ยโอ้ยหลังโอ้ยถลอกหมดแล้วมั้งนี่
บ่เป็นหยังดอกมันเอาไว้ให้แมวถูนี่โอ้ยเออ
ผ้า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 
มีหยังอีกแล้วบัดนี้มาถูหยังอีกแล้วบัดนี้
คันไหม
ฮะ
คันคันคันเอ้ยเกาให้แน่เกาให้แน่เออ
ว่าแล้วตัว
เร็ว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 เอ้ยเอ้ยเร็วเร็ว
สุดท้ายก็ยากคือเก่าอืมอืม
เออตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละเออโอ้ยว่าแม่นหัวหัวบ่เอาบ่เอาเอาเกาหลังแม่หลังเอ้ยเออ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 หลังหลังเออนั่นแหละเออเกาค่อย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 
อืมนี่อืม นี่ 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 อืมบิดมันอืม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 
ค่อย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 เนี่ยเว้ย
อืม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 
เกาค่อยค่อยเอออย่าไปเกาพุงแม่
อืมนี่นี่นี่พงมาพงมันอืมเออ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 
เอ้ยเอ้ยเอ้ยว่าก็ยิ่งเกาเกาหลังเกาหลัง เกาหลังเว้ย